จ่ายไม่จ่ายยิงยิงโอ้ยโอ้ย ชนกันเองครับ เพจออกมา ให้วิโรจน์วิโรจน์นี่คือเขาเรียกว่าไอ้รถถังแห่งลำมูลนะครับ เตะประชาชนแล้วยังมาเตะอาวุโสอีกมันกินเล็กตะโพหรือว่ากินไข่ไดโนเสาร์วะ
กินแล้วกระโบน
มาดูกันต่อนะครับเจ้าอาร์ตพยายามปั๊มบอลมาตรงกลางตอนนี้บอลของเจ้าเขียว พี่เขียวให้เบอร์สี่ของดอนหวายเอดอนหวายเอเซ็ตบอลเข้าไปโอ้โหน่ากลัวมาที่เดียวการพาบอลไปของแกไม่ผ่านการสตัดของพี่ต้อนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลโนนสูงหรือพี่ต่อต้อ สังกัดของวีพีตโนดนะครับ เบอร์เก้าของดอนหวายทุ่มเข้าไปให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดของดอนหวายโอ้โห โอ้เจ้าเขียวครับพี่เขียว ตัดสินใจไม่ให้พี่อุ้มเล่นนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับตัวนี้เห็นเป็นรูปร่างอวบๆอันๆท้องเก้าเดือนนี่ไม่ธรรมดานะครับ สามารถทำคนแท้งมาแล้ว ลูกนี้น่ากลัวครับน่ากลัวมาก อ๋อลืมแล้วครับ เราไม่มี วี อาร์ นะครับถ้าอยากดูไปดูในช่องช่องแช่แข็งช่องตู้เย็นบ้านท่านนะครับ ดูลูกนี้นั่น โอ้ ผมบอกแล้ว บอกแล้วครับบอกไว้ดูดีๆครับให้ไปดูที่ช่องแช่แข็งตู้เย็นบ้านท่านนะครับ ครับเห็นเป็นช่องเลยเห็นไหมผม ฮะ ครับ ปั่นใจนะครับแล้วลูกไม่สูงด้วยหนีกำแพง สวยครับลูกนี้สวย มีสกรูถอยหลังนิดๆนะฮะ โอ้โหครับเป็นลูกที่เอาคืนได้ไม่เกินห้านาทีให้หลังมานะครับ
หนึ่งหนึ่งครับ ระหว่างดอนหวายเอ
เอากันห้านาทีเสร็จเลยครับ
เสื้อสีแดง
โอ้โหเอาไวมากครับ
กับทีมโนนมะกอกเสื้อสีดำ
ยกมาให้
ขาว
<laughs> ไว
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
อันนั้นเขาไม่นับดอก <laughs> พี่อาร์ตพี่อาร์ต playmaker ตัวดีดของตโนด โอ้โหตัดสินใจยิงครับ พี่นายคอนเลยโอ้โหวิโรจน์อยู่พี่นายอยู่ พี่ต้อทัดตรงกลางไปให้เอาแล้วครับ พี่อุ้ม พี่อุ้มโอ้โหได้ใจแล้วครับตอนนี้ มันหมดครึ่งแรกยังครับยังอยู่ยังใช่ไหมฮะทำไมมันนานนานมันครึ่งละกี่นาทีครับ ครึ่งละหกสิบห้านาทีตายตายขอนั่งดูก่อนได้ไหมครับ <laughs> เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งครับคนไหนแรงไม่ดีไม่ต้องมาเตะครับบอกไว้ก่อน ครับเพราะว่าจัดให้อาวุโสนะครับ นี่นะครับจะบ่งบอกถึง ว่าคุณฟิตจริงไหม ถ้าคุณไม่ฟิตจริงคุณ อ๋อเตะที่หนองพองแล้วก็มาอีกนะครับของนนสูง พี่มานะครับพี่มาไอบอลไม่เล่นนะครับพี่รอดโอ้พี่มาไปเองโอ้โห เมื่อกี้พี่นายล้ำหน้าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าพี่นายไม่เล่นครับ เกือบไปแล้วนะครับเป็นการฉวยโอกาสนะครับในลูกกุกกิกกุกกิกของแดนหน้า ตะโนดนี่อย่าเผลอนะครับไม่ว่าพี่นายก็ดีพี่โรดก็ดีนี่พี่มานี่ ถือว่า ยาโมครับเก่าในอดีตโอ้โหพี่แจ้กู โอ้โหแกหกสิบกว่านะครับระวังระวังแกหน่อยครับอะไรไม่มีเปลี่ยน ครับ ให้เจ้าอุ้มเอาอีกแล้วครับเจ้าอุ้มโอ้โห โอ้โหนะครับนี่คือประสบการณ์สูงครับ ครับ คนไหนยังไม่ได้กินข้าวไปกินข้าวที่วัดนะครับ เพราะว่าที่นี่หมดแล้วครับที่วัดพอมีกินอยู่ <laughs> โอ้โหพี่มกพี่มกให้พี่อุ้มง่ายๆพี่เขียวเบอร์ห้าของดอนหวายเซตบอลไปเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดทิ้งมาให้พี่อุ้มพี่อุ้มโอ้โหพี่อาร์ตมาให้พี่ต้อพี่ต้อ โอ้โหพี่อุ้มได้บอลแล้วนี่ ไปถึงมือซ้ายขวานะครับอันตรายจริงพี่อุ้ม ออกบอลมามาไอ้ โอ้โห อะไรเอ่ยอะไรนั่น ดูเหมือนตะโนดจะแผ่วๆไปแล้วครับตอนนี้ดอนหวายเอ็ด ตั้งแต่ได้ลูกตีเสมอขึ้นมานี้ กำลังใจแรงดีมากเลยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าสองทีมนั้นจะเล่นคล้ายๆกันจากจากพื้นสู่พื้นนะครับน้อยโอกาสมากจะครอสนะครับลูกสูงลูกโด่งเพราะฉะนั้นนะครับสองทีมนี้ถือว่าเล่นระดับฝีเท้านั้น ถ้าเป็นบอลก็ระดับ พรีเมียมนะครับ high class นะครับก็ดูแล้วผิวไหวนะครับงามตาเย็นตาเพลินตาแล้วก็เป็นอาวุโสกันทั้งสองทีมนะฮะ อดีตนั้นก็ มีแชมป์ดีกรีมาหลายแชมป์นะครับทั้งสองทีมนี้ วันนี้ก็ เป็น all star รวมดารานะครับมาหากันแต่ เบอร์สิบของตโนดขาวดำนี่พี่ต่อเนี่ย ครับ ครับเบอร์สี่เบอร์สี่ของเรารายงานอ่ะโอ้โห อยู่ในระยะโฟกัสสี่สิบหลา กับพี่กบนะ ดูหน่วยก้านแกนี่เหมือนจะไม่อยากเคลื่อนเนื้อเคลื่อน
บอลออกไปสองลูกแล้ว
body เปลี่ยนตัวครับกรรมการครับ เบอร์สิบนะครับเบอร์สิบของดอนหวายพี่ตั้ม พี่ตั้ม เบอร์สิบครับขอเปลี่ยนตัวเอาเบอร์สิบเก้าลงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้นะครับ ครับ ดูแลนักกีฬาด้วยนะครับ ทีมสตาฟนะครับ จะเป็นลูกเตะจาก มุมธงนะครับคอสขึ้นมาของดอนหวายเอโอ ยวันนี้พี่ชาติจังไง พี่ชาติแบ็กซ้าย วันนี้ยังกึกกึกกักกักนะครับ เพราะว่า ขอเปลี่ยนตัวนะครับ ดอนหวายนะครับ ขอเปลี่ยนตัว